เบสท์ คำสิงห์สุดทนซัดปมถูกด่าเกาะคนสร้างกระแส ลั่นไม่ชอบไม่พอใจปัดผ่านไม่ต้องมารุมด่ากดผู้หญิงด้วยกันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่เรียกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเบสท์ คำสิงห์ที่ตอนนี้กำลังฮอตสุดๆทั้งไลฟ์ขายของก็ปังแถมละครทางช่องวัน 31 ก็กำลังมาแรงแต่ล่าสุดสาวเบสได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความถึงบางกลุ่มที่คอยตามด่าตลอดด้วยว่าไม่เคยคิดอยากโพสต์อะไรเลยมาตลอดแต่ตอนนี้มีบางกลุ่มด่าหนูไปถึงเรื่องการไม่ให้เกียรติหรือแบ่งชนชั้นเกาะคนนู้นคนนี้สร้างกระแสคือจะด่าหนูว่าอะไรก็ได้ค่ะแต่หนูให้ความสำคัญเรื่องการให้เกียรติคนมากๆและการไม่บูลลี่คนตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยมีนิสัยบูลลี่คนหรือไม่ให้เกียรติการไลฟ์สดเราพูดเล่นกันแซวกันเราคือทั้งหมดทั้งหนูและบุคคลร่วมไลฟ์บุคคลที่พูดถึงและคอมเมนต์ต่างๆในเวลานั้นพูดเล่นกันเฮฮากันมันไม่ได้มีใครมาคิดเล็กคิดน้อยอะไรเลยแต่พอวันหนึ่งหนูทำอะไรให้ไม่ถูกใจก็มารุมด่าทำไมเป็นผู้หญิงพูดเล่นคืนก็ผิดแซวคืนก็ผิดพอเงียบก็หาว่าเปลี่ยนไปไม่เต็มใจไลฟ์ทำไมคนที่โดนตลอดต้องเป็นผู้หญิงคะย้อนดูกันดีๆได้เลยค่ะหนูอยู่ของหนูเฉยๆมาตลอดหนูทำงานตรงนี้มานานแล้วหนูทำคลิปคอนเทนต์รับรีวิวทั้งแบบถ่ายรูปบวกสร้างคลิปรับไลฟ์สดเล่นละครออกอีเวนต์ tie-in สินค้าตามรายการทีวีหนูหาเงินของหนูแบบนี้มานานแล้วจนวันนี้พอหนูทำอะไรให้ไม่พอใจด่าหนูต่างๆนานาและลามไปถึงว่าหนูเกาะนู่นนี่หนูไม่เคยเกาะใครค่ะหนูเกรงใจทุกคนมากๆไม่กล้าสนิทกับใครเลยด้วยซ้ำคนที่สนิทจริงๆก็คือนับนิ้วได้เลยไม่เยอะเลยค่ะเพราะหนูไม่ชอบให้ใครมามองว่าเกาะอยู่แล้วทุกคอนเทนต์ที่ลงมันคือความน่ารักค่ะไม่ว่ากับเพื่อนกับพี่ชายต่างๆในโมเมนต์น่ารักหนูก็อยากลงเก็บไว้ของหนูซึ่งก่อนลงหนูบอกเพื่อนๆพี่ๆทำงานกับหนูมาก่อนเสมอหนูมีมารยาทพอค่ะและหนูลงแบบนี้มานานแล้วค่ะช่วงหนึ่งทำงานกับใครบ่อยสนิทกับใครก็ลงกับคนนั้นพอวันหนึ่งไปทำงานอีกที่หนึ่งหรือที่ใหม่ๆสนิทกับใครอีกก็ลงกับคนนั้นหนูเป็นแบบนี้มาตลอดของหนูฉะนั้นคนที่ด่าหนูอยู่ตอนนี้ไม่ชอบหนูไม่พอใจหนูจริงๆปัดหนูผ่านไปเลยค่ะไม่ต้องรุมด่ารุมกดผู้หญิงด้วยกันนะคะให้เกียรติหนูเหมือนที่หนูให้เกียรติทุกๆด้อมด้วยนะคะขอบคุณค่ะท่ามกลางคอมเมนต์แฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเธออย่างต่อเนื่องขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ